ไปหนึ่งสองสาม ไหนเครื่องบินอยู่ไหนหาไม่เจอ เมื่อกี้เห็นเครื่องบินไหม ชอบไหม สนุกไหมวันนี้สนุกไหมสนุกนะ
ตรงนี้
<laughs>